ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ลูกหลานหลวงปู่สวงอย่าพลาดกับบุญใหญ่หลังออกพรรษาอานิสงส์แรงมีแค่ปีละครั้งเท่านั้น การทอดกฐินอยู่คู่กับพุทธศาสนิกชนมานานแสนนานมักจะจัดขึ้นในช่วงหลังออกพรรษาภายในกำหนด1 เดือนซึ่งวันออกพรรษาในปีนี้ตรงกับวันที่ 29 ตุลาคมทางช่องจึงขอเชิญชวนลูกหลานหลวงปู่สวงศิษยานุศิษย์รวมถึงญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินต้นบุญบูชาคุณหลวงปู่สวงณวัดไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษในวันที่ 10 ถึง 11 พฤศจิกายน 2566 เพื่อสมทบทุนสร้างมหาวิหารพระพุทธเจ้า5พระองค์เพียงกองละ 2,566 บาทเท่านั้นแต่อานิสงส์นั้นเหลือขนา อานิสงส์ที่จะได้รับจากการทำบุญทอดกฐินมีดังนี้ 1. ทำให้เป็นผู้ที่มั่งคั่งมีทรัพย์สินมากและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้โดยง่าย 2. ทำให้เป็นผู้ที่มีจิตใจแช่มชื่นบริสุทธิ์และผ่องใสอยู่เสมอ 3. ทำให้เป็นผู้ที่มีจิตใจตั้งมั่นเป็นสมาธิและเข้าถึงกรรมได้โดยง่าย 4. ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่สามารถใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดเป็นบุญกุศลติดตัวไปในภพเบื้องหน้าได้อย่างเต็มที่ 5. ทำให้เป็นคนรูปงามผิวพรรณงามเป็นที่รักของคนทั่วไป 6. ทำให้เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงเกียรติคุณน่ายกย่องสรรเสริญเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาน่าเคารพนับถือ สำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกจะเดินทางไปร่วมบุญทอดกฐินในครั้งนี้สามารถร่วมบุญออนไลน์ได้ที่เลขบัญชี บัญชีธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชี วัดไพรพัฒนา เลขที่บัญชี 409-0-98185-5 หรือ บัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา เลขที่บัญชี 861-0-72892-7 หรือ บัญชีธนาคารธกส. ชื่อบัญชีวัดไพรพัฒนา เลขที่บัญชี 020-0-085-7 5 8374-3 ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัยและทีมงาน ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยหลวงปู่สวงจงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยและสำฤทธิ์ผล ในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ